สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมพาท่านผู้ชมมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆหวานๆนะคะท่านผู้ชม สตรอเบอรี่พันธุ์โปรากาที่ฟินแลนด์นี่ คุณสมบัติของเขาก็คือ หอมหวานลูกใหญ่ เนื้อฉ่ำนะคะท่านผู้ชมเนื้อจะนุ่มแล้วก็ฉ่ำมากค่ะ จะจะไม่มีความแข็งเลยนะคะ ดูค่ะท่านผู้ชมต้อมปลูกแบบธรรมชาติจริงๆแล้วมีแต่โขดหินมีแต่ป่าเห็นไหมคะ มีทั้งดอกไม้ด้วยค่ะดอกไม้ป่านะคะ แต่ว่าดกมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ต้นเดียวแต่มีเยอะมากเลยนะคะ คือ มันมีเป็นบางช่วงที่ต้อมถอนหญ้าออก แต่เขาก็แห้งนะคะ แห้งแล้วก็เหมือนต้นจะตายต้นจะไม่มีความชื้น ต้อมก็เลยเอาไว้ทั้งป่าทั้งสตรอเบอรี่ก็คือได้ช่วยกัน ดูแลกัน คือไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไป เขาก็อยู่กันได้ค่ะ ดูนะคะท่านผู้ชม มาเอาสตรอเบอรี่ไปกินกันค่ะ ก็จะไม่เหมือนไม่เหมือนสวนใหญ่ๆเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอย่างสวนใหญ่เนี่ยเขาก็จะตัดหญ้าออกเรียบร้อยนะคะก็จะค่อนข้างจะเดินเก็บสะดวกสบายแต่ของต้อมนี่ปลูกแบบ ธรรมชาติจริงๆค่ะ ให้ธรรมชาติดูแลกันเองนะคะ แต่ก็ดกนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเป็นไหลเป็นแขนงที่เขาแตกออกมานะคะแต่ก็ดูค่ะ เป็นต้นเป็นลูก อันนี้ก็ใช่ค่ะแต่ว่าเขายังไม่โตเห็นไหมคะท่านผู้ชม เป็น แบบหมักป่าอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูเหมือนเขาจะชอบ จะชอบแบบป่าป่าธรรมชาตินะคะเพราะว่าเวลาต้มเอาหญ้าออกให้เขาแล้วเขาตาย เขาแห้งตาย ดูค่ะท่านผู้ชม ลายตาหน่อยนะคะ ต้อมเก็บมือหนึ่ง ถ่ายมือหนึ่งไม่ ไม่ถนัดเท่าไหร่ เพราะอยากให้ท่านผู้ชมได้สัมผัส บรรยากาศ ใกล้ๆเหมือนตัวเองมาเก็บเอง ชิมไหมคะท่านผู้ชม มาเก็บสตรอเบอรี่ไปกินนะคะ นกก็เยอะค่ะ นกก็จะคอยมาจิกกินแล้วเขาก็จะกินแต่ลูกโตๆนะคะ ฉลาดนกที่นี่ แล้วไม่กินหมดค่ะ กินลูกหนึ่งหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปลูกอื่นต่อ เนี่ยต้อมก็ยังนั่งอยู่ที่เดียวเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้ลุกไปไหนเลยนั่งแล้วหันวนๆอยู่เนี่ยค่ะ ตรงนี้ลูกจะเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็น ไหลแขนงที่มัน งอกออกมา เต็มทางไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมเวลาต้อมเดินเนี่ย ต้องระมัดระวัง ก็แดงค่ะ เดี๋ยวขยับนิดนึงนะคะท่านผู้ชม ดูค่ะ ต้องปลูกตรงนี้นะคะมันก็มีทั้งหินทั้งรากไม้ทั้งตอไม้ เดี๋ยวต้อมก็ใช้ผ้ายางปูนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ต้อมเอาวางไว้บน ตอไม้ ให้ท่านผู้ชมได้รับชม เก็บตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ มีทุกต้นค่ะแล้วก็ดกอันนี้เพิ่งจะเริ่มเริ่มที่จะสุกนะคะ น่าเสียดายต้อม กินให้ท่านผู้ชมดูไม่ได้ เพราะว่าต้อมแพ้สตรอเบอรี่ ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะ อาการแพ้สตรอเบอรี่ต้อมเนี่ยเป็นมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วเมื่อก่อนไม่เป็นนะคะท่านผู้ชม เวลาไปเก็บสตรอเบอรี่ ที่สวนคนอื่นเนี่ย คือไปรับจ้างเก็บนะคะ ก็จะเก็บไปกินไปเขาไม่ว่าค่ะแล้วแต่แล้วแต่เราจะกินได้เท่าไหร่กินไปเลย เมื่อก่อนกินได้ แต่พอมาสามสี่ปีหลังต้อมกินไม่ได้ อาการแพ้ก็คือ แค่ได้กลิ่น กลิ่นที่ว่าสุกงอมๆนะคะ กลิ่นเขาจะหอม แต่สำหรับต้อมมันก็หอมอยู่หรอก แต่ว่ามันจะคลื่นไส้ น้ำลายจะออกเยอะมาก แล้วถ้ากิน มันจะเจ็บที่ปาก มีความรู้สึกปากบวม คัน เจ็บไปถึงคอ คันแน่น ถ้าเป็นมากๆจะแน่นหน้าอกแล้วก็จะอ้วก แล้วก็จะเจ็บหูทั้งสองข้างเหมือนมีตัวแมลง เข้าไปชอนชัยนะคะ ต้องได้ใช้ปลายนิ้วกดหูทั้งสองข้างไว้ คือจะเป็นแบบนี้ตลอด ถ้าเกิดอาการแพ้พวกผลไม้ที่ต้อมกินไม่ได้ผลไม้ก็จะมีสตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล แล้วก็ถั่วฝรั่ง ถั่วลันเตาฝรั่งนะคะ แต่ถ้าทำสุกแล้วไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชม ถ้าทำสุกแล้วกินได้ค่ะ อย่างสตรอเบอรี่เนี่ยต้อมจะกินได้ก็คือเอาไปทำแยมนะคะ อย่างเงี้ยกินได้ค่ะ หรือไม่ก็เอาไปแช่ช่องฟรีซ ถ้าแช่ช่องฟรีซแล้วอ่าเป็นน้ำแข็งแล้ว ต้อมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ คือถ้าเป็นน้ำแข็ง ไม่สดอย่างเงี้ย ก็กินได้ค่ะ แต่กินสดๆอย่างนี้ไม่ได้เลย ค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พาท่านผู้ชมมาเก็บผลไม้เอ้ยมาเก็บสตรอเบอรี่สวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ